ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอใฝ่ใจเอาใส่ห่อ อุ้ย <laughs> สวัสดีค่ะ แหมกำลังฝึกภาษาไทยเพลินอีกแล้วค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Study Corner มุมเรียนรู้สู่โลกกว้าง รายการ Entertainment ของคนรุ่นใหม่ที่จะพาทุกๆคนไปบุกทุกมุมความรู้ที่น่าสนใจจากเพื่อนๆ และคุณครูคนเก่งค่ะ ในโรงเรียนเอกชนชั้นนำทั่วประเทศค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเบเบ้จะพาเพื่อนๆมาบุกมุมความรู้วิชาภาษาไทยกันที่โรงเรียนแย้มสะอาดรังสิตค่ะ ซึ่งเบเบ้ได้ข่าวมานะคะว่าโรงเรียนนี้เนี่ยเขามีโครงการหมอภาษาด้วยค่ะ แต่เอ๊ะคุณหมอจะมารักษาโรคอะไร แล้วมีคุณหมอก็ต้องมีคนไข้สิคะโอ๊ยงงกันไปใหญ่แล้วเบเบ้ว่าเดี๋ยวเราตามไปหาคำตอบเลยดีกว่าค่ะ
หนูเขียนชื่อยังมาหาคุณหมอเขียนชื่อยังคะ หนูเขียนยังคะ
คุณหมอคะโอ้ยคุณหมอมาพอดีเลยค่ะช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรคะปวดหัว
เป็นอะไรมา
ปวดตา ปวดไหล่ ปวดตามร่างกายปวดไปหมดเลยค่ะ ทำยังไงดีคะ
หนูชื่ออะไรลูก
เบเบ้ค่ะ
เบเบ้เข้าใจอะไรผิดไหมคะ
อ้าวทำไมเหรอคะ
อันนี้เป็นร้านหมอภาษานะคะเราจะรักษาเกี่ยวกับ ภาษาไทยการอ่านการพูดจาไม่ค่ะไม่ใช่หมอทั่วไป
โอ้ ไม่ใช่หมอตรวจร่างกายเหรอคะ เข้าเรื่องเลยดีกว่าค่ะอยากทราบมากสงสัยจริงๆค่ะว่าการเป็นหมอภาษาเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ค่ะ
เป็นยังไงมายังไง
อ๋อความเป็นมานะคะก่อนที่ทางโรงเรียนของเราเนี่ยจะมีการโครงการหมอภาษาขึ้นคุณครูทุกท่านเนี่ยได้คำนึงว่า
ค่ะ
ช่วงนี้ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีของเราจะไฮมากเลยจะสูงมากนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
ทำให้ภาษาไทยของเราเนี้ยวิบัติลงไปเยอะเลยสิ่งที่เรามองเห็นชัดเลยก็คือถ้าทักษะเนี่ยจะสี่ทักษะเลยนะคะเบบี้คือฟังคิดพูดอ่านเขียนเหมือนกันหมดเลยแต่ที่จะเน้นที่คุณครูพบมากที่สุดคือ
ถูกต้องฝุดๆค่ะ ค่ะ
การอ่านแล้วก็การพูดนะคะทางโรงเรียนก็ตระหนักเห็นความสำคัญของภาษาไทยซึ่งเป็นภาษาประจำชาติเป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะจึงจัดให้มีโครงการหมอภาษาขึ้นมา
ค่ะ แล้วคุณหมอเหล่านี้เนี่ยมีการคัดเลือกยังไงคะ
อ๋อคุณหมอเหล่านี้เราจะอบรมคุณหมอนะคะเราจะอบรมคุณหมอประมาณ2 วันปีที่แล้ว คุณหมอเหล่านี้ก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลก่อน
โอ้โห
นะคะเป็นผู้ช่วยก่อนคือช่วยพี่ป.6 เขาแล้วมาปีนี้นะคะน้องก็ได้มาทำเป็นคุณหมอเต็มตัว
ค่ะ มีการเลื่อนขั้นแล้ว
มีการคัดเลือกแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครที่ จะต้องมีข้อบกพร่องอะไรก็จะมีการนัดอย่างน้อย1 สัปดาห์
คุณหมอคะได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยชักอยากจะรู้ตัวเองแล้วล่ะค่ะ ขอตัวไปปรึกษาคุณหมอก่อนได้ไหมคะ อยากจะรู้ว่าการใช้ภาษาไทยของเราเนี่ยแข็งแรงขนาดไหนค่ะ จดจ้องจิตใจแจ่มแจ้งแจกแจงจุนจ้านจิ้งจกจัดแจงจำเจจุบจิบโจดจันจอแจจ้ำจี้เจ้ยแจ้วเจียมเจียมจู้ จี้ ผ่านด้วยนะคะคุณหมอให้ผ่านค่ะแต่ก็ต้องกลับมาอ่านทบทวนหน่อยนะคะจะได้เก่งยิ่งขึ้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราไปคุยกับคุณหมอภาษากันก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะหมอเฟิร์นสวัสดีค่ะแล้วก็หมอไม้นะคะถามหมอเฟิร์นก่อนเป็นยังไงมายังไงคะมาเป็นหมอภาษาได้ยังไง
สวัสดีค่ะ คุณครูจะถามความสมัครใจอะค่ะ
ค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนไหนเนี่ยเป็นหมอภาษามีเครื่องหมายอะไรไหมคะ
มีเป็นแถบสีม่วงค่ะ
แถบสีม่วงแบบนี้
เป็นสัญลักษณ์ของร้านหมอภาษา
เขียนว่าหมอภาษาด้วย แล้วคุณหมอไม้ล่ะคะรู้สึกไงกับการเป็นหมอภาษา
รู้สึกดีค่ะสำหรับตัวหนูเองนะคะหนูรู้สึกว่า
ค่ะ
หลังจากที่ผ่านการฝึกอบรมมาเป็นหมอภาษาแล้วทำให้หนูอ่านได้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะต้องขอชื่นชมโครงการหมอภาษามุมเรียนรู้วิชาภาษาไทยของโรงเรียนแย้มสะอาดรังสิตมากๆเลยนะคะที่ให้ความสำคัญแล้วก็ปลูกฝังการอ่านภาษาไทยที่ถูกต้องให้กับเด็กๆค่ะโรงเรียนไหนสนใจไอเดียนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะกลับมาพบกับเบเบ้ได้ใหม่ในรายการ Study Corner
มุมเรียนรู้สู่โลกกว้าง
ทางช่อง TruePlookpanya โทรทัศน์ความรู้คู่คุณธรรม True Vision 9 ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะตั้งใจเรียนนะคะเด็กๆบาย